ครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับ อีพ่ออีแม่นะครับ ที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือท่านจอมยุทธนะครับ ผู้รอบรู้นะครับ คลิปนี้ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยคือกันคือเก่าครับ ช่างนกครับ เป็นคลิปวันศุกร์นะครับ ที่นะครับ 21 มีนาคม 2568 นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาเบิ่งนะครับ KRT 140 นะครับ รถไถนั่งขับอเนกประสงค์นะครับ สูบเดียวกู้โลกนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ ไว้ใช้งานในครัวเรือนนะครับ ไว้เข้าร่องนั้นร่องนี้ ดันเล็กๆน้อยๆนะครับ ไถปลูกผักนะครับ หรือจะไถนานะครับ ก็ได้นะครับ ไว้ถ้าดันนั่นดันนี่ก็ได้คือกันนะครับ สำหรับ KRT นะครับ ครับ ก่อนที่สิไปเบิ่งนะครับ รายละเอียดนะครับ ฝากกดติดตามนำแน่นะครับ เพื่อมีรถถูกใจนะครับ นี่ครับ เพิ่งลงรถมื้อเช้านะครับ สำหรับ KRT 140 นะครับ กดติดตามไว้ครับ จะได้บ่พลาดนะครับ คลิปบ่ว่าจะเป็นรถบิวแล้วนะครับ รถเพิ่งมานะครับ ที่บ่ทันล้างนะครับ หรือนะครับ วิธีการซ่อมนะครับ บำรุงนะครับ ผมจะพยายามเฮ็ดคลิปลงให้อีพ่ออีแม่เบิ่งนะครับ เรื่อยๆนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาเบิ่ง KRT 140 นะครับ สวยนะครับ เถ้าแก่เพิ่นคัดสภาพเข้านะครับ ท่านใดสนใจก็สะกิดมาครับ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ผู้จัดการให้นะครับ โทรคุยต่อรองกันกับเพิ่นเอานะครับ ผมนะครับ ช่างอยู่ในร้านนะครับ พาเบิ่งนะครับ เพื่อนะครับ อีพ่ออีแม่นะครับ ถูกใจนะครับ ก็สะกิดมาได้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนะครับ ลงไปนะครับ ขายได้นะครับ ก็มี เถ้าแก่เพิ่นก็มีค่าขนมให้นะครับ นี่นะครับ สำพอมันถ่ายลงนะครับ คลิปนี้นะครับ พาเบิ่ง KRT นะครับ 140 นะครับ นี่พัดบวกว่านี่ แจ๋วนะครับ พัดบวกนะครับ สตาร์ทนะครับ กุญแจนะครับ มีแบตนะครับ มีแบตนะครับ ไม่ได้ควงนะครับ นี่สตาร์ทหม่องนี้นะครับ บิดปึ๊บ เร่งคันเร่งนิดหน่อยนะครับ บิดติดตึมโลดนะครับ บ่ต้องควงนะครับ กุญแจสำรองก็มีนะครับ กุญแจสำรอง บุญแล้ว ระบบควงนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่เบิ่งรายละเอียดนะครับ ผานหน้านะครับ แทบสิบ่ได้ใช้เลยนะครับ ใบ โอ้ย อีพ่ออีแม่ เจินเทินนะครับ บ่ผุนะครับ เวทถ่วงหน้าสามก้อนนะครับ กาบครบนะครับ สีนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ บ่ทันได้เก็บ บ่ทันหยังนะครับ ผมเพิ่งขี่ลงจากรถเถ้าแก่มื้อเช้านี้นะครับ นี่ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเลยล่ะครับ ยางก็ดีนะครับ ก้างปลานะครับ 95 เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ก็ 95 เปอร์เซ็นต์นะครับ คันสิว่า 100 มันก็สิคือจั่งรถยางรถออกใหม่นะครับ เอาแค่ 95 เปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับ สีบังโคลนนะครับ สีเดิมจากโรงงาน เบาะบ่ขาดนะครับ ชั่วโมง ตามนั้นนะครับ หลังคากะบ่แตกบ่ร้าวนะครับ หลังคา ผานหลัง นี่ผานสามนะครับ ผานสาม ถ้าอยากได้ผานหนึ่งก็ถอดสองออกนะครับ ไว้จะเฮ็ดร่องยานะครับ <laughs> ร่องผักนะครับ แยกได้นะครับ มันบ่แม่นผานติดกัน เป็นผานอิสระนะครับ เพลาปั่น PTO นะครับ นี่ ไว้แต่ปั่นโรตารี่ มีโรตารี่น้อยนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มีโรตารี่น้อยนะครับ ปั่นดินนะครับ หรือว่าต่อเครื่องตัดหญ้าก็ได้นะครับ ต่อเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ได้ ไว้แต่ใส่ปั่นแนวสูบน้ำก็ได้นะครับ มีที่ปั่นนะครับ นี่เล็กแต่จิ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ สำหรับ KRT นะครับ ของแท้นะครับ พร้อมด้วยนะครับ มันปรับฐานล้อได้นะครับ พอได้มักแคบมักกว้างนะครับ ปรับได้นะครับ ซุ้มล้อนะครับ มีล้อเหล็กกันจมให้นะครับ มีล้อเหล็กกันจมให้ด้วยนะครับ สองข้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สะกิดมานะครับ เรื่องราคานะครับ บอกกันเอานะครับ กับผู้จัดการนะครับ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ผู้จัดการให้นะครับ โทรต่อรองราคากับเพิ่นได้นะครับ ราคาก็สิแสนต้นๆ นี่นะครับ แสนต้นๆ 130,000 ประมาณนี้ครับ จึงไปบอกกับเพิ่นเบิ่งเอานะครับ สำหรับ KRT 140 นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะครับคันนี้ สวย เป็นที่รถสวยอีกคันหนึ่งนะครับ เพิ่งเข้านะครับ ท่านใดสนใจหรือโดนใจนะครับ ไว้ใช้ในครัวเรือนกะสะกิดมานะครับ คันน้อยๆ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ท่านใดสนใจก็สะกิดมาได้นะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สำหรับผู้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ สวัสดีครับ